ประชาชนคนไทยทั้งชาติเนี่ยทำงานจ่ายภาษีไปให้พวกนักการเมืองเนี่ยนะเอาไปบริหารประเทศทำให้ประเทศมีความมั่นคงมั่นมั่งคั่ง แต่พวกมึงเนี่ยนะเอาเงินภาษีของประชาชนเนี่ยไปละเลงเละตุ้มเป๊ะไอสัตว์นะแล้วก็ทำให้อ่ากองทัพทหารเนี่ยมีแต่ความอ่อนแอบ้านเมืองประเทศชาติเนี่ยนะมีแต่ความล่มจมนะเออตั้งแต่ไอ้รัฐบาลของอีสัตว์นรกเอ๋งเอ๋งเนี่ยไอ้ชินชั่วขายชาติเนี่ย and the gang เข้ามาเนี่ยนะกูมองเข้าไปเนี่ยนะจากอ่าอังกฤษไปที่เมืองไทยเนี่ยโอ้โหเฮียโคตรสงสารคนไทย มีแต่ความชิบหายวายป่วงนะตั้งแต่พวกมึงเข้าไปในสภาเนี่ยโอ้โหมีแต่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะเอออีเหี้ยตั้งแต่โครงการจะทำคาสิโนอย่างเงี้ยจะทำให้คนไทยติดการพนันงอมแงม นะเออเข้าไปเพื่อที่จะบ่อนทำลายสังคมนะของชาติไทยนะกูก็รู้แหละว่ามึงทำงานให้ใครนะอีสัตว์นรกเอ๋งเอ๋งไอเหี้ยแมวเหลี่ยมหน้าส้นตีนหีส้นแตดนะเออไอเหี้ยภูมิต่ำหำหำสามนิ้วเนี่ย คนของใครกูรู้หมดแหละนะของ World Economic Forum ก็เหมือนไอ้เหี้ยพรรคส้มเนี่ยเหมือนไอ้เหี้ยพิธาหน้าส้นตีนหีส้นแตดเนี่ยเออเข้ามาแล้วก็มาหลอกพวกอาชนชั้นต่ำการศึกษาน้อยนะอ่าให้ไปฉีดวัคซีนวัคซีนเนี่ยนะหลอกไปทีนึงแล้วนะแล้วตอนนี้ก็อ่าเข้ามาในสภาได้สำเร็จไง ไปเอาโครงการเนี่ยแหละนะจะมีกินมีใช้ไปด้วยกันมีศักดิ์ศรีเฮียเฮียหนอแตดอะไรไม่ไม่มีศักดิ์ศรีหรอกไอสัตว์นะศักดิ์ศรีเนี่ยนะที่คนไทยมีเนี่ยพวกมึงเอาไปถวายพานให้ไอ้โจรเขมรไอ้ฮุนซวยควยทอกดอกทองแล้วก็ไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยไอ้ตระกูลโจรขแมรเรียบร้อยแล้วนะศักดิ์ศรีคนไทยตอนนี้ไม่เหลืออยู่นะตั้งแต่รัฐบาลจันไรเนี่ยเดรัจฉานสัตว์หมาของมึงเนี่ยนะขึ้นมาเข้าสภา นะเออ แล้วพวกมึงเนี่ยนะ เปิดประตูให้ไส้ศึกเนี่ยเข้ามานะ ทำลายประเทศชาติให้ประเทศชาติเนี่ยมันอ่อนแอลงปัจจุบันเนี่ยขนาดเลิกลบเลิกเหี้ยอะไรแม่งยังมีโดรนมาบินบนหัวประชาชนเนี่ยว่อนนะตามชายแดนตามจังหวัดต่างๆไอสัตว์นะและไอเหี้ยภูมิต่ำหำสามนิ้วระยำดอกหน้าส้นตีนหีส้นแต่สมองง่อยไอคิวต่ำแม่งนะเสือก เปิดนะประตูเมือง ให้ไอ้พวกสัตว์นรกขแมร์เนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศอีกนะพวกมึงคิดเหรอว่ามันจะไม่มีไอ้ทหเฮียทหารของไอ้พวกขแมร์เนี่ยมันเข้ามานะก่ออาวินาศกรรมนะสร้างความเดือดร้อนภายในประเทศเนี่ยนะเป็นไส้ศึกให้กับรัฐบาลของไอ้เฮียฮุนซวยควยทอกเนี่ยฮะเออนะกูแม่งแบบว่าสงสารคนไทยสงสารคนไทยที่เขาไม่ได้ไปเลือกพวกมึงมา แต่ต้องมารับชะตากรรมนะเออต้องมาเชิญชะตากรรม กับรัฐบาลจันไรหัวควยหีหน่อแต่สมองง่อยเนี่ยนะที่มันเป็นทาสรับใช้เป็นขี้ข้าเป็นไส้ศึกเป็นตัวขายชาติเป็นตัวกาลกินีอัปปีสีตาชาติ แก่บ้านเมืองเนี่ยนะของประเทศเรานะถึงกูจะเป็นคนไทยในอังกฤษเนี่ยแต่ที่กูออกมาพูดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนไทยเนี่ยเดี๋ยวพูดอะไรนิดหน่อยก็โดนมึงฟ้องนะแต่เผอิญเนี่ยนะกูอ่าเป็นคนมีบุญญาธิการไงอืมถือสัญชาติอังกฤษเนี่ยเออกูจะพูดเที่ยหาอะไรจิกขนหมอยสอยขนหีด่าพ่อล่อแม่อะไรเนี่ยพวกสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานขายชาติอย่างพวกมึงเนี่ยได้หมดนะพูดความจริงได้หมดนะต่อให้พวกมึงมีเงินหมื่นล้านพันล้านพวกมึงเนี่ยก็ถอกกระดอมาตอแหลฟ้องกูที่อังกฤษไม่ได้ไง กูถึงต้องพูด แม่เฮีย เก่งเหลือเกินถ้ามึงเก่งจริงอะนะไอ้เฮียทหารเนี่ยไม่ขาขาดหรอกถ้านักการเมืองเก่งจริงมึงจะต้องปกปักรักษาชีวิตของประชาชนนะที่เขาจ่ายภาษีไปกระแทกควยเป็นเงินเดือนให้พวกมึงอะนั่งแดกยัดหาแล้วไม่ทำงานเฮียสัตว์หมาอะไรนะไปรักษาผลประโยชน์ของไอ้พวกกลุ่มนักธุรกิจที่มันมีหุ้นส่วนเนี่ยอยู่ในไอ้ประเทศเขมรเนี่ยไอ้ประเทศหัวควยไอ้ประเทศอ่าเขาเรียกว่าซินซิตี้เนี่ยเออประเทศที่มันมีบ่อนการพนันมีการค้าหีกระเด้าควยเนี่ยโอ้โหนะเงินดอกเงินดำเนี่ยไปลงทุนกันไอ้เหี้ยแมวไอ้เหี้ยเหลี่ยมเนี่ยกูเห็นเนี่ยเขาเปิดหน้านักการเมืองกูก็ว่าแล้วนะทำไมเอ่อรัฐบาลเหี้ยชุดเนี้ยมันถึงไม่กล้านะยึดเงินเนี่ยไอ้ฮุนซวยควยถอกในประเทศไทยไง เพราะว่ายึดไปปุ๊บเนี่ยนะเดี๋ยวไอ้เหี้ยฮุนซวยมันก็จะยึดเงินเนี่ยไอ้เหี้ยแมวเหลี่ยมเนี่ยกลับนะที่อ่าอยู่เขมรเนี่ยที่มันเอาทองเอาเงินไปลงทุนอะไรเนี่ยเขาแฉกันหลายแพลตฟอร์มไอ้เหี้ยนะหน้าด้านหน้าทนหลายครั้งแล้วนะเออ แล้วกูขอบอกนะหลายๆคนอะที่เห็นเห็นคลิปกูนะแล้วก็บอกว่าจำได้จำได้คนนี้เคยด่าเจ้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออใช่กูยอมรับนะกูเนี่ยมีคลิปทำออกมาแล้วตั้งแต่ที่แบบกูตาสว่างนะแล้วจ้า ตาสว่างตั้งแต่ปีสองพันนี่อ่าสิบหกได้แล้วเออไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเหรอกูบอกพวกมึงกี่ครั้งแล้วว่ากูเนี่ยเคยไปเจอไอ้พวกที่มันอยู่ข้างไอ้เหี้ยทักษิณไอ้เหี้ยแมวแต่ละตัวแม่งเหี้ยสัตว์หมาสารเลวนะเห็นแก่เงิน มันทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นละขอให้ได้เงินผิดกฎหมายผิดศีลธรรมไม่มีจรรยาบรรณนะมันทำหมดนะพวกลี้พงลี้ภัยที่มาอยู่ที่เนี่ยที่ไปด่านั่งด่าเจ้าเนี่ยนะที่เฮียแมวเหลี่ยมมันจ้างเนี่ยเออพวกสุรชงสุรชัยไอ้ลุงสนามหลวงอะไรแต่ก่อนเนี่ยเออมาทำคลิปใต้ดินอีหวานสุดาอะไรเงี้ยนะมาเอ่อปั่นหัวนะให้ประชาชนคนไทยเนี่ยด่าเจ้าพอด่าเสร็จปุ๊บนะลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศปัจจุบันเนี่ย พวกลี้ภัยเนี่ยกูจะบอกให้ชีวิตแม่งบัดอ่ะอับปีศรีตชาติชิบหายวัยป่วงอยู่แบบต่ำกว่าพลเมืองชั้นสามอ่ะอ่าในประเทศฝรั่งเศสในหลายๆประเทศอย่างเงี้ย เออไอ้เหี้ย นะทำไมไม่ออกมาพูดความจริงบ้างวะไอ้เหี้ยนะ ไปอยู่อย่างไอ้สมงอกเจียมเนี่ยนะไอ้สมงอกเจียมสไลดึกควายถึกเนี่ยที่ออกมานั่งเห่าหอนนะวันๆน่ะแม่งไม่พูดที่อะไรเรื่องการเมืองที่มันมีประโยชน์นะกับประชาชนคนไทยกับกองทัพไทยเสริมสร้างความสามัคคีเนี่ยตอนมีศึกสงครามเนี่ยไม่มีตอนนี้มานั่งเสี่ยมนะชีวิตเป็นยังไงชีวิตจริงกล้าถ่ายรูปลงมา ไปอยู่ในฝรั่งเศสฐานะอ่าผู้ลี้ภัยอ่ะมีความสุขบ้างไหมเออวันหยุดวันอากาศดีซัมมง summer เนี่ยเคยได้ออกไปเที่ยวไปเดินเตะเตะไปกินอ่า coffee อะไรบ้างไหมไม่เคยนะ กูน่ะ เออมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยนะกูแต่งงานมาอยู่นะกูมาเรียนจบมี qualification มีงานมีเงินมีครอบครัวอะไรที่ทำกูไม่เดือดร้อนกูบอกไง แต่ถ้าพวกมึงเนี่ยนะเออไปด่าจ้องด่าเจ้าเขายังมีมหนึ่งหนึ่งสองอยู่อ่ะเออแล้วพวกเนี้ยมันยุพวกมึงเนี่ยนะให้ไปอ่าเห่านู่นเห่านี่แล้วผลสุดท้ายก็ end up เนี่ยมาเป็นอ่าพลเมืองชั้นสามเนี่ยอย่างไอ้เฮี้ยงอกเจียมอ่าไอ้วงไฟไหม้หมอยอะไรเงี้ย กูบอกเลยนะชีวิตแม่งอับปีศรีตชาติตกต่ำย่ำต๊อกเนี่ยเออนะ อยู่ในประเทศตัวเองดีๆแล้วเขาก็มีอิสระเสรีนะกูว่าฟ้าชายเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าเคียบอะไรนะกูก็เห็นมีเด็กๆมานั่งวิจงวิจารณ์อะไรได้นะเขาก็ไม่ได้จับเข้าคงเข้าคุกอะไรเออนะไอสัตว์ผิดกับไอ้เหี้ยภูมิต่ำหำสามนิ้วในไอ้เหี้ยเพราะประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเรื่องที่มันเนี่ยนะเออทำงานเข้าข้างไอ้ขแมเออนะรักษาผลประโยชน์เนี่ยให้ไอ้ประเทศขอทานเนี่ยอืมแทนที่อาจจะเข้าข้างทหารไทยทหารไทยเสียขามาแม่งเสือกเห่าออกมาได้ว่าเออเป็นเรื่องปกตินะที่ทหารไทยเนี่ยจะโดนอ่าบอมระเบิดขาอะไรเงี้ยทั้งๆที่เขาเดินตรวจตาอยู่ในแผ่นดินไทยในเหี้ยกูบอกจริงนะ กูรับไม่ได้และสิ่งที่กูออกมาพูดนะพวกมึงไม่ต้องมาตอแหลนะว่ากูเนี่ยอยากกลับไทยอยากให้เจ้าให้อภัยกูไม่กูผ่านจุดนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะกูอยู่ที่นี่กูก็ happy ending กูก็สบายแต่สิ่งที่กูพูดกูเป็นห่วงรุ่นลูกรุ่นหลานกูยังมีครอบครัวนะที่อยู่ในเมืองไทยยังมีเพื่อนฝูงนะที่เขาเนี่ยมีความรู้สึก อย่างเดียวกับกูนะเป็นคนไทยแต่พูดไม่ได้ กูก็เลยต้องออกมาเป็นตัวแทนคนไทยเนี่ยพูดความจริงแล้วก็พร้อมจิกหมอยสอยหีด่าโคตรพ่อโคตรแม่พวกจันไรขายชาติไส้ศึกเนี่ยนะอย่างไอตระกูลชินชาติชั่วเนี่ย and the gang แล้วก็ไอเหี้ยภูมิต่ำหำสามนิ้วสมองง่อยหนังหน้าแก่นแตกนี่เหี้ยนะอีดอกทองอีระยำ